จะให้ดูนะคะว่าทำวิธีนี้รากเพียบเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมา ดูวิธีการนะคะ จัดการอนุบาลนะสำหรับพวกกิ่งตอนหรือว่ากิ่งชำที่รากเขาน้อยๆค่ะ อันนี้ดาวก็ไปตัดมาเป็นกิ่งมะเดื่อฝรั่งนะ เพราะว่ารากเขามีไม่มากแบบนี้ เราก็จะมีเทคนิคนะคะในการ ทำให้เขารากออกเยอะค่ะ นอกจากกิ่งมะเดื่อฝรั่งแล้วดาวก็ยังมีกิ่งอย่างอื่นด้วยนะ เป็นกิ่งมะกรูด กิ่งมะนาว หลายอย่างเลยค่ะ ก่อนอื่นเวลาเราได้กิ่งมาเนี่ยเราก็จะตัด เอาส่วนที่เป็นใบเนี่ยออกให้หมดนะคะ แล้วก็ถ้ามีลูกเนี่ยก็ตัดลูกออกด้วย แต่ถ้าอยากจะชิมลูกนะ ก็เอาไว้สักลูกหนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆตัด เชือกที่ตุ้มตอนนะ ให้เบาๆค่ะ ไม่ให้ตุ้มตอนเราแตกจะได้ไม่กระทบกระเทือนนะ เพราะรากเขาก็มีไม่มากอยู่แล้วนะคะ บางทีอาจจะเหลือใบไว้สักใบสองใบก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะ ส่วนของดินที่ผสมนะคะ เราก็จะใช้ กาบมะพร้าวสับเล็กนะคะ แช่น้ำ1คืน แล้วก็ ที่เห็นเนี่ยเป็นขี้เถ้าดำนะคะ แล้วก็ทรายนิดหนึ่ง หรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่มีเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำอย่างเดียวก็ได้นะ แล้วก็ใส่กระถางประมาณ8นิ้วค่ะ เสร็จแล้วก็ เอากิ่งของเราใส่ลงไป อัดดินที่เราผสมไว้เนี่ยให้แน่นๆนะคะ แค่นี้เอง วัสดุปลูกเนี่ยปรับเปลี่ยนได้นะคะ เน้นโปร่งๆค่ะ ก็คืออาจจะใช้กาบมะพร้าวสับเนี่ยประมาณ 80% นะ แล้วก็วัสดุอย่างอื่นเนี่ยก็อีก 20% ค่ะ อันนี้เราจะให้ดูอีกอันหนึ่ง ว่าเวลาแกะเนี่ยต้องค่อยๆแกะ และถ้าเราผสมดินไว้แล้วเนี่ยมันจะง่ายเลยนะคะ ไวมากๆ ใส่ลงไปแบบนี้ ที่เราใช้นี่ก็คือเราจะไม่เอาใบไว้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้แตกใบใหม่ค่ะ กดให้พอแน่นนะคะ เพื่อที่วัสดุปลูกเนี่ยจะได้แนบชิดกับราก รากจะได้ออกมาเร็วๆค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะรดน้ำนะคะ รดแค่ส่วนโกกก็พอ พอรดน้ำแล้วเนี่ยเราจะทิ้งไว้ คือทิ้งไว้จนกว่าน้ำมันจะสะเด็ดอะ เขาเรียกว่าสะเด็ดน้ำปะ ก็คือทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะเลิกไหลที่ ก้นกระถางนะคะ แบบนั้น ก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะค่ะ ลดให้ชุ่มๆไปเลยนะคะสำหรับรอบแรกแบบนี้ค่ะเพราะดาวจะไม่ลดน้ำอีกแล้วนะ เมื่อแห้งเสด็จเรียบร้อยแล้วนะคะดาวก็จะหาถุง เอามาใส่ เอามาผูกอบไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไว้ที่ใต้ร่มไม้นะอย่าเพิ่งเอาไปตากแดดใดๆทั้งสิ้นนะคะใต้ร่มไม้จะดีที่สุดเพราะต้นไม้เนี่ยจะมีความชื้นค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะผูกให้ดูอีกลูกหนึ่ง <laughs> ลูกนี้นะคะก็ผูกเหมือนกันแบบนี้ ทบเดียวก็พอค่ะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเอาไว้ใต้ร่มไม้นะคะเดี๋ยวมาดูผลงานของดาวกันค่ะ และหลังจากที่ผ่านมาประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะแล้วก็ลองแกะดูนี่จะเห็นว่า รากมาตรึมแล้วนะคะเมื่อรากมาเยอะแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปลงกระถางใหญ่หรือว่าเอาไปปลูกลงดินได้แล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการอนุบาลนะคะสำหรับกิ่งตอนกิ่งชำที่มีรากน้อยนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสวัสดีค่ะ